สวัสดีค่ะ มาทักทายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นงานหกตะกอทอยกดอก แต่ว่าเป็นสีเคมีนะคะ ราคาก็เบามาก เพราะว่าสีเคมีนั้นจะย้อมง่ายกว่าสีธรรมชาตินะคะ และสีนั้นก็จะสวยจะสดกว่า แต่ว่าความละมุนนั้นก็อยู่ที่สีธรรมชาติ แต่ว่าความสดนั้นก็สามารถทำให้เราหาเสื้อใส่ได้ง่ายนะคะ เพราะว่าสีสดสามารถใส่เสื้อที่สีอ่อนกว่าหาได้ง่าย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ความสวยงามนั้นย่อมมีความแตกต่างกัน ใครที่ชอบราคาไม่ค่อยหนักเท่ากับสีธรรมชาติก็จัดไปนะคะ ชิ้นหนึ่งก็ใช้ได้เป็นร้อยปีนะคะ เพราะว่าผ้าไหมนั้นมีความทนทานจริงๆนะคะ ชิ้นนี้ก็ราคา 2,300 อุ๊ย ไม่ใช่ค่ะ 3,650 บาท ก็พูดคุยกันได้ สีธรรมชาตินั้นสวยสดใสนะคะ พูดผิดอีกแล้วค่ะ สีเคมีค่ะ สีนั้นสดใสมากๆ ขอโทษด้วยนะคะ พูดวันนี้เพี้ยนไปหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเข้าใจกัน ชอบชิ้นไหน FC ก็สามารถทักทายมาสอบถามทรายได้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชม มีงานสวยๆก็เอามาให้ชมอีกนะคะ